สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อรีวิวของเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยหลายๆพี่น้องข้อยบ่สำบายมา2มื้อพี่น้องมื้อนี้ยังบ่เซาอยู่เป็นตั้งแต่วันจันทร์เนาะ กับ ไอ้ตื่นเช้าขึ้นมาบู๊ยแถวนี้ปวดเบิดพี่น้อง ปวดเบิดบ่มีอีหยังรถ10ล้อทับเอาโลดเจ็บกระดูกกระเดี่ยวไปเบิดมื้อวันจันทร์น่ะข้อยลุกบ่ขึ้นเลยพี่น้อง ข้อยนอนอยู่เตียงเบิดมื้อ นอนคักนอนแหน่มื้อวันจันทร์เนาะมื้อนี้วันอังคารเนาะมารีวิววันอังคาร ก็คงสิได้ไปดาวน์โหลดวันพุธพุ่นล่ะพี่น้องเพราะว่ามันเหมือนละตอนที่ข้อยรีวิวนี่มันประมาณบ่าย 2บ่าย 3แล้วเนาะอยู่บ้านเฮามันก็สิตี 2ตี 3เนาะ บัดนี้ก็เมื่อยพี่น้องข้อยก็ยังบ่สำบายอยู่เบิ่งหน้าเบิ่งตาข้อยก็ยังสะลึมสะลืออยู่พี่น้องเป็นเบิดซุคนเนาะ เจสสิก้าเป็นก่อนหมู่ บัดนี้พ่อน้องเจสสิก้าเราก็ยังบ่ได้เซาบัดนี้มาข่อยพี่น้อง มาข่อยน่ะเป็นโอ้ยเป็นคักเป็นแน่นะ บัดนี้เทิงเป็นเทิงเฮ็ดกับคงกับข้าวให้ลูกให้ผัวนำนะพี่น้องมื้อเช้านี่ก็อดสาตื่นขึ้นมา มาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ไปนอนนะพี่น้องคือนอนแล้วก็กินยาไป2เม็ด ข้อยก็ฮู้ก็อันไข้แน่น้อยหนึ่งพี่น้องข้อยอันรีวิวแล้วข้อยก็สิไปนอนต่อเพราะว่าอันพ่อน้องเจสสิก้าบ่แน่มื้ออื่นเลาสิเอาไปขายหรือบ่คันฝนบ่ตกกันนะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยเนาะ ค่ะสิบ่ได้เว้าหลายก็ต้องขออภัยหลายพี่น้องมันสิไอ <laughs> ก็สิให้เบิ่งไปเลยเนาะ อันดับแรกอะเป็นหินเนาะเป็นหินอันนี้ เขาเอิ้นว่าหินไอ้ ฟอสซิลนะพี่น้อง หินฟอสซิลอยู่นี่เขาก็ คนนิยมสะสมนะพี่น้อง คนนิยมสะสมลางเทื่อก็เป็นเด็กน้อยลางเทื่อก็เป็นผู้ใหญ่นะที่เขาสะสมไปตกแต่งบ้านโน่นนี่นั่นเนาะ ก็ได้ จักอันนะ3-4อันนี่ล่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็น ฟอสซิลล่ะเนาะ <coughs> ท้องก็ปั่นป่วนเพราะท้องนะเพราะว่ามันบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเมื่อวานนี้ ต่อมาก็เป็นหินเนาะ หินไอ้ ใส่นี่ไปนำเลยดีกว่าพี่น้อง หินตัวนี้สีม่วงเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นไข่หินนะพี่น้อง ไข่หิน เขาก็สิเก็บสะสมแบบนี้ลางคนเขาก็ไปใส่กระตา ไว้โต๊ะอาหารตั้งไว้จังซี่นะ ตกแต่งบ้านประมาณนี้พี่น้อง ต่อมาก็เป็นไอ้พระพี่น้อง ข้อยเห็นพระแล้วข้อยก็อดซื้อบ่ได้เนาะข้อยก็มีหลายๆแต่ว่าข้อยก็อดซื้อบ่ได้นั่นนะ เทื่อข้อยก็เก็บหลายก็บ่ได้อยากเก็บนะพี่น้อง อันนี้ อิหยังล่ะวัดไตรมิตรวิทยารามเนาะเป็นพระที่ระลึก อันนี้ก็เป็นคัฟเฟลิง คัฟเฟลิงก็มีพี่น้องเด้อ แต่คัฟฟลิงทองนำนะแต่ว่าบ่ได้เอามาให้เบิ่งดอก เดี๋ยวคันผู้ชมสิว่าเอามาอวดอีก อันนี้ก็เป็นไข่ ดำสีดำๆตัวนี้ก็สีเขียว ตัวนี้ก็เป็นไข่ฟอสซิลล่ะพี่น้องตัวนี้ก็เป็นไข่สีแดง สีขาว ตัวนี้ก็เป็นมีดพกพี่น้องมีดพกตัวนี้จับใหญ่ดี <coughs> ต่อมาก็เป็น เข็มกลัด ต่อมาก็50p พี่น้องก็ซื้อมาตัวนี้ ก็สิขายได้หลายบาทเติบอยู่ ต่อมาก็เป็นนาฬิกาโรเล็ก ซื้อมาสองอันบ่โรเล็ก ต่อมาก็เป็น กล่อง ต่อมาก็เป็นพระ สิเว้าเร็วๆแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ต่อมาก็เป็นที่ทับกระดาษ ต่อมาก็สิเป็นที่ทับกระดาษคือกันเนาะตัวนี้เป็นไม้เขาเอาไปใส่ข้างล่าง อันนี้เป็นเบิ้ลแก้วพี่น้องตัวนี้เป็นพลาสติก ตัวนี้ก็เป็นที่ทับกระดาษพลาสติกคือกัน ต่อมาก็เป็นกระเป๋าเงินคลิปลิงพี่น้อง50p ต่อมาก็เป็นสร้อยอันนี้ก็50p คือกัน20 บาท โชคดีพี่น้องไปซื้อ เนาะ นี่ก็อันละ50p พี่น้องแล้วแต่มื้อมันเนาะ ตัวนี้ก็50p คือกัน ตัวนี้ก็เป็นแหวนพี่น้อง แหวนเงิน ตัวนี้ก็50p พี่น้อง ตัวนี้เป็น moonstone นะ เป็นหินพระจันทร์ ต่อมาก็เป็นแหวนข้อจูมตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแหวนเงิน นี่ก็เป็นแหวนเงินพี่น้อง นี่ก็เป็นแหวนเงิน เป็นหินนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเข็มกลัดพี่น้อง เข็มกลัด เข็มกลัดก็สินี่ล่ะ มี ปลาตัวนี้คืองามแท้ เข็มกลัดปลา ต่อมาก็สิเป็นเข็มกลัดนี่สิหลายแท้อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ได้เข็มกลัดหลายพี่น้อง เอาตัวนี้มันปิดปลาไปอยู่ จะมีไอ้คนมาซื้อได้พี่น้อง คันซื้อมา 50 พีนี่ก็สิมีคนมารับซื้ออันละ 1 ปอนด์น่ะนะ ซื้อ 50 พี ลางเทื่อเฮาซื้อมา 50 พี ลางเทื่อเฮาก็ขายไปปอนด์หนึ่งก็มีคือกันจั่งซี้ อันนี้ก็เป็นหิน อันนี้ก็เป็นสร้อย สร้อยอเมทิสต์ อันนี้ก็เป็นสร้อยแขนพี่น้อง จะละตัวหูอีกข้างหนึ่งไปใส่ อันนี้ก็เป็นต่างหู เป็นต่างหูพี่น้อง ต่างหูเงิน อันนี้ก็เป็นชามเนาะ เป็นพวกชามอะนะ เป็นแหวน อันนี้สโมกี้ควอตซ์แม่น สโมกี้ควอตซ์ ต่อมาก็เป็นไอ้จี้เนาะ อันนี้เป็นมุก อันเล็กๆกันนะ เข้ามาอันนี้ เข้ามาห้อย เป็นมุก ต่อมาก็เป็นไอ้ อันนี้หยังล่ะ อันเข็มทิศ ต่อมาก็เป็นรถเก๋ง ต่อมาก็เป็นรถ ต่อมาก็เป็นกีตาร์เอลวิส ต่อมาก็เป็นไอ้ชาพี่น้อง <coughs> เป็นชานะ อยู่ในนี้ยังมีอยู่เด้พี่น้อง ชา ต่อมาเดี๋ยวเป็นกางเกง ก็ซื้อกางเกงมาขายนำเด้พี่น้อง ซื้อกางเกงมาขายนำ ซื้อกางเกงมา อู้ย กางเกงพี่น้อง ตัวละอัน 2 ปอนด์พี่น้อง ใหม่อยู่เบิ่ง เขายังติดป้ายอยู่เบิ่ง ตัวละ 2 ปอนด์ว่าซั่น ใหม่กิ๊กเลย ขาบานนะ กางเกงตัวนี้กางเกงขาบาน ขาม้านะพี่น้อง กางเกงขาม้า ตอนนี้อยู่อังกฤษเขากำลังฮิต เด็กน้อยวัยรุ่นใส่กางเกงขาม้า ตัวนี้เป็นจอห์นบาร์เบอร์ ตัวนี้เป็นขากระบอก ตัวนี้ก็ 2 ปอนด์คือกัน เบิ่งพี่น้อง 2 ปอนด์ ยังป้ายห้อยอยู่ <coughs> ต่อมาก็สร้อยคริสตัล ข่อยรีวิวหรือยังฮะ สร้อยคริสตัล แล้วก็เป็นไอ้ต่างหูมาลาไคต์ ต่างหูมาลาไคต์ แล้วก็สร้อยสวารอฟสกี้ สวารอฟสกี้พี่น้อง แล้วก็เป็นสร้อยคอจูม สร้อยคอจูม รู้สึกว่าพ่อน้องเจสสิก้า มันเราซื้อมาอันละ 20 พีนี่ล่ะพี่น้อง อันละ 10 บาทนี่นะ คอจูมม้วนนี่นะ อันนี้นำ รู้สึกว่าเราซื้อมาอันละ 20 พีนี่ล่ะ อันละประมาณ 10 บาท 5 บาท 10 บาทนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นนกฮูก เป็นสร้อยคอจูม สร้อยแขน นาฬิกา นาฬิกาผู้หญิงเนาะพี่น้อง พวกไซโก้ ซาโคด้านี่หลายหลาย แต่หากข้อยบ่หางบ่ได้ซื้อ เพราะว่านาฬิกาผู้หญิงพ่อน้องเจสสิก้าลาวขายบ่ค่อยดีนะ บ่คือของผู้ชาย <coughs> น่ะพี่น้องเนาะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ พามาเบิ่งพอหอมปากหอมคอ ข้อยก็ไอ เริ่มไอแล้ว เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ